เยอะคือจะแบบบานออกมา
อืม
เออมันจะกินยากก็แนะนำให้เป็นผักกรีนโอ๊กก็ใช้แค่แผ่นเดียวก็พอแล้ว แล้วก็เราจะทำมินิไข่ต้มค่ะวานที่ไปซื้อไข่ต้มมามินิไข่ต้มนะแล้วก็ใส่ชีสชีสนี่คือถ้าเราไม่ใส่ชีสเนี่ยถ้าพี่ทำขายนะไม่ใส่ชีสนี่คือต้นเราสามารถเพิ่ม option นะคะด้วยการ
คุณนุชดูยังไงคะมันจะต่างกันยังไง
อ๋อนุชเป็นคนทำไงนุชก็เลยรู้ <laughs> เดี๋ยวได้ท
ก็เลยแบบเอ้ยเอาสิ
มันคนละนั่นกันนิดนึง
ำนี่ดำๆที่ออกดำๆนี่มีแครอท
ดำดำ อ่า
อืม
อ๋อ
เปิดไลฟ์หน่อยดิ
ยาก
อ๋อสวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังจะทำแซนด์วิชมินินะคะแซนด์วิชมินิค่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะอันนี้นะเราก็เพิ่ม option ด้วยการใส่ซอสมะเขือเทศนะคะซอสมะเขือเทศใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ไม่ใช้ยี่ห้อไฮนะคะแล้วก็อันนี้เพิ่มอีกนะคะเราสามารถใส่ได้ถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่ปกติคือใส่อันนี้อย่างเดียวก็อร่อยแล้วแต่เราจะเพิ่มรสชาตินะคะแล้วก็ซอสพริกอยากให้มีเผ็ดนิดนึงเงี้ยเราก็ใส่ไปได้นะคะจากตัวนี้เนาะจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ
เราจะเอาแบบมีขอบหรือไม่มีขอบดีคะขนมปัง
คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบกินขอบกันเนาะแต่ว่านุชอะใช้ <laughs> บางคนใช้ขนมปังขาวเลยคือมันจะสวยเหอะเนาะ
มันจะดูแล้วเยอะหน่อยนะ อ่า
มันจะสวยสำหรับบางคนนะคะเขาก็จะใช้ขนมปังขาวน้องเต้
มันจะต่างง่ายกว่า
<laughs> ใช้ขนมปังขาวเลยแต่ว่าเราก็เน้นแบบสุขภาพแล้วก็เออใช้ประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้เราก็เวลาที่คือเอาที่สะดวกเลยนะคะว่าเราจะใช้วิธีการปาดบางคนเนาะขึ้นมาปาดปาดปาดนี้ก็ได้หรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยของนุชเนี่ยมันมีมันมีไส้เขาเรียกว่าข้างในเนี่ยมีผสมส่วนผสมที่มันเป็นชิ้นๆนะคะพี่พี่ต้องระวังหน่อยนักเรียนรอบที่แล้วบีบแรงแล้วนี่ปรุงออกมา เนี่ยเวลาเข้าตู้เย็นแล้วมันจะหนืดอ่ะนะคะเราก็จะราดจับไว้นะคะราดเราก็จะเนี่ยบีบลงมาแล้วก็ให้มันทั่วขนมปังเนี่ยแผ่นหนึ่งประมาณห้ากรัมแค่นั้นแหละแล้วก็อย่าให้มันล้นออกข้างนอกเพราะเวลาเราตัดแล้วมันจะเลอะมือเลอะแพคเกจจิ้งเราหมดเลยนะคะ
งั้นเราก็ต้องไปซื้อขวดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ซื้อขวดแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือพี่ถ้าเอ่อจะเอาล้วงลงไปแล้วก็มาปาดก็ได้ค่ะ
อืม
ใช้ไฟปาดอ่าใช้ไฟปาดก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ อ่า พี่จะทำแล้วใช่ไหม จะทำไปพร้อมกันใช่ไหม
เดี๋ยวจะรอ
ไม่เป็นไรดูรอรอ
รอรอ
รอนู้นนะ
ดูเลยดีกว่าค่ะ
ดูก่อน
เราก็ใส่
ความรอไว้
จะมีชั้นหนึ่งที่ใส่ผักเนาะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็ใส่ตัวไส้ของเรานะคะ อันนี้ใส่ลงไปมะเขือเทศนะคะ นี่เราจะหั่นสี่ชิ้นเนาะ คือเราก็จะเอาวางตรงกลาง เดี๋ยวหั่น แล้วก็ทานด้วยผัก ผักนะคะ ก็ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำที่มีสลัด spinner ที่บ้านกันใช่ไหม
ไม่มี
ที่หนูไว้ เจ๊มาให้พี่พี่ดูหน่อย
อันนี้ไม่มี
ที่ปั่นผัก
ซื้ออีเกีย
ไม่เกี่ยว
ค่ะร้อยกว่าบาท
ไม่เป็นจริง
อันนี้คือมันใหญ่มากนะคะ เราจะใช้ผักให้มันอยู่ในขอบของขนมปังนะ แล้วก็เด็ดมันนิดนึง ให้มันอยู่ในกรอบเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้เป็นสลัด spinner คือมีตะกร้าข้างในเนี่ยค่ะ ถ้าจะกินสลัดต้องมีติดบ้านเลย นุ้มีสองอัน
อันนี้นะ
ไม่ไม่หมุนหมุน
ต้องอ๋อไม่มีแต่เป็นตะแกรงนะก็หมุนสลัดอ๋อ
หมุน อ๋อ
อ๋อใช่ก็ได้เหมือนกันก็ได้
แต่
แต่อันนี้ก็ใหญ่
เหมือนกัน
อันนี้ใหญ่กว่าของอี
อ๋อแล้วก็หมุน
นี่ซื้อออนไลน์
เกีย
ใส่แล้วก็หมุนหมุนเลยใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไหม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ผู้สาธิตเอาเอาเอาอย่าซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามอ่า แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือกดทับลงไป แล้วก็เอาฝ่ามือนะ ห้ามใช้อย่างนี้นะ เพราะมันจะเป็นรอยนิ้วมือเรานะคะกดทับลงไป แล้วเราก็ใส่ไข่นะคะ ไข่ก็คือเดี๋ยวจะเอาช้อนค่ะ ช้อนขนาด หนึ่งส่วนสี่นะคะ ที่พี่พี่ได้ไปเนาะ ก่อนที่จะใส่ไข่เนาะ เอาชีสใส่ก่อน ชีสหนูออกค่ะ ชอบลืมใส่ชีสทุกที
อันนี้เราไปดูดีกว่า
ชีสนะคะ จะมีชีสเป็นเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือชีสชีส แล้วจะมีสีส้มอีกก็คือลมควัน แล้วแต่ชอบเลย ลมควันก็จะมีกลิ่นเพิ่มขึ้นมา มันจะมีกลิ่น ส่วนตัวนุ้ชอบแบบนี้ ส่วนสามีชอบสีส้ม
ต่างต่างกันยังไงคะถ้ารสชาติสีส้มเข้มข้นกว่า
รสชาติมันสีส้มมันจะมันจะเข้มขึ้นแล้วมีกลิ่นควันอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
เข้มข้น
อ่านี่ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ใส่
โอ้เยอะไปเนาะ
อ่า ก็คือลดปริมาณได้ค่ะ
กินเองไม่เป็นไร
เองไม่เป็นไรค่ะ
เป็นยังไม่เยอะ
กลางวันกลางวันนี้เราจะกินแซนด์วิชกันกิน
ใช่ โอ้ไม่แน่ค่ะต้องมีคนที่บ้านชิม
อืม
ก็ใส่ประมาณนี้ แล้วอันนี้เราจะใส่ซอสเพิ่มนะคะ ที่รบกวน
อืม
ใส่นิดเดียวนะคะ แค่ให้มันมีรสชาติน้ำซอส
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าหรือว่าใส่หมดเลย
ก็ได้ค่ะ ไม่ของนุชจะใส่หมดเลย
อืม
เปรี้ยวเผ็ด
คนไทยชอบทานมัสตาร์ดกันไหมคะอันนี้มัสตาร์ดเนาะคนไทยชอบทานกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ ไทยไม่ค่อยชอบ แต่บางคนที่ชอบ
ใช่ไหม อ๋อแฟนไหนก็ไม่ชอบแต่ก็ชอบ
ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณ
ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้คือ option
คนไทยก็ชอบ
กลิ่นมันแรงเนาะ
อืมไม่ชอบ
แต่อร่อย
เนี่ยเวลาใช้มัสตาร์ดนะ เวลาตั้งทิ้งไว้มันจะมีน้ำอยู่ เราต้องเขย่าก่อน
ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าใส่นิดเดียวผสมกับอย่างอื่นก็คงไม่รู้มันนะ
เนี่ย
ค่ะก็ทานรวมๆกัน
ดูค่ะถ้าใส่เยอะๆจะฉุน
เผ็ด อื
ใส่เยอะ
อ่า
ม
เรียบร้อยแล้วก็ปิดเลย ชุบ
อืมอุ้ยไหล
เนี่ยก็ใช้ฝ่ามือกด คือถ้ามันแฉะมากเนี่ย มันจะแบบ
มันแข็ง
ปริ้นออกมานะคะ
อืม
อ่า โอเค เราจะหั่นนะคะ วิธีการหั่นเนี่ยก็คือว่าในที่นี้ใครเคยหั่นทำแซนด์วิชหรือยังคะ
เคย
เคยบ้าง
ครั้งครั้งหนึ่งเคยครั้งหนึ่ง
เคยแล้ว ยังพี่เอโอเค
นานมาก
เราต้องดูแลพี่เอเป็นพิเศษนะคะ
ไม่ไม่ต้อง ยังอ๋อพี่ยังงงๆอยู่
นี่นะคะ อ่า มันก็จะวางมีดแนว สี่สิบห้า องศาก่อน แล้วก็เลื่อยลงไปนะคะ แล้วก็ประคอง
ใช้
ค่ะ ใช้แรงแบบเลื่อยอย่างเงี้ย แล้วก็ลากปึ๊บ
อืม
อ่า ด้านนี้นะคะ ก็เล็งก่อนนะคะ มันอาจจะไม่เท่ากันบ้างเป็นบางครั้ง
ต้องลงสี่สิบห้าองศาก่อน
เอียงมีดก่อน อ่า
อืม
เนี่ยพอมาทางนี้แล้วก็เริ่มประคอง อันนี้ประคองเยอะหน่อยเพราะมันเป็นสี่แฉกเลย
อืม
ใครมือใหญ่ก็จะได้เปรียบหน่อย
คุณนุชคะถ้าถ้าเราไม่มีทั้งความยาวทั้งไม่มีไอ้ไอ้ที่เป็นแบบเลื่อยๆเนี่ย
นะคะเลื่อย ก็จะลำบากนิดนึง
มีดธรรมดาหั่น
นี่ธรรมดาก็ได้
หั่นแล้วมันจะยุบไหมอะ
ไม่
ไม่
ปกติ
ยุบ
ยุบค่ะแต่ต้องคม
หั่นขนมปังมันจะยุบเนาะ
เราต้อง ต้อง ต้องเลื่อยค่ะห้ามกด
ต้องคมนะ
อ๋อ
เลื่อยไปอย่างเงี้ย ถ้ากดปุ๊บมันจะแบบ
อืม
อ่ะ เสร็จแล้วเนาะ ก็คือเอาขึ้นมาพลิกนะคะ
อืม
อ๋อสวยจัง
เป็นไปได้
ก็คืออันนี้มันจะเป็นกาวเนาะ
ไส้
กาวให้มันติดกัน
ไส้จุด
อืม
เชื่อมติดกันนะคะ
ไส้จุด
เนี่ยถ้าใส่ผักเยอะมันแบบบานๆออก เราก็เลยใส่ผักไม่เยอะ เอาหั่นด้าน ด้านที่เป็นผัก หั่นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
สวยงาม
อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวมันขึ้นอยู่กับกล่องเลยนะคะ กล่องที่เราใช้เนี่ย นุชจะให้ใช้กล่องแบบนี้ ซึ่งถ้าใส่อย่างนี้คือมันจะกว้างเกิน ดังนั้นก็จะต้องตัดขอบขนมปังออกนะคะ ถ้ากล่อง มีขนาดพอดีกับตรงนี้คือไม่ต้องตัดขอบนะคะ อ่า นุชก็จะขอยืมมีด เอามีด มีดคมนะคะ ไม่ใช่มีดหั่นขนมปังตัดขอบนะคะ กดลงไปเลย
อ๋อ อื
มันก็จะสวย
ม
ขอบแค่นี้
ขึ้นด้วย
อ๋อขอบคือสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอ๋อ
ค่ะ
อื นึกว่าเดี๋ยวคุณจะตัดขอบเอ๊ะ
อ๋อ นึกว่าตัด
แล้วแต่ขอบ
จะเละไหม
ขอบที่ออก
ตอนเย็น ไม่ได้นะอ๋อ
แล้วก็ใส่ในนี้นะคะ
ใช้ถ้วยจีบครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อลืมถ้วยจีบโอเคนึกว่าลืม
ค่ะ นี่มีแล้วก็ถ้วยจีบนะคะถ้วย
ต้องช่วย
ผู้ช่วย
จีบคือเราจะเอาไว้ใช้เพราะว่า เวลาที่มันติดกันแบบนี้คนอื่นเขาไม่รู้ว่าจะแบ่งตรงไหน
ใช่ใช่
ถ้ามีถ้วยมันก็จะช่วยให้ทานง่ายนะคะ
เคยซื้อมาไม่มันเราจับไม่ถูกเลยอะเละ
อันนี้ก็คือมันมันถ้วยมันเล็กไปนิดนึง ของนุชอะ
ก็จะเป็นเป็นเป็นเซต
ปกตินุชจะใส่ถ้วยใหญ่ซึ่งนุชมีในห้องออนไลน์แล้วขนาดแต่ว่าวันนั้นหาซื้อแล้วมันร้านนั้นมันไม่มีเลย
เลย ถ้าอย่างนี้คือมันจะขึ้นมา
ใช่ค่ะมันจะขึ้นมา ที่ไปหยิบของใครไม่รู้เพิ่ม
หมายถึงถ้าใหญ่ใหญ่ทางด้านไหนคะคุณด้าน ด้านนี้
เอ่อ วงกลมเลย
ซึ่งผ่าศูนย์กลาง
มันจะใหญ่ทุกด้านเลยกลางจะใหญ่
เอาเอาหมายถึงที่รองอะไร
ใช่ใช่
เห็นว่าหมายถึงอันนี้
นะคะ นี่เราก็เอารองไว้
อืมเพื่อที่จะแยกเป็นเป็นเซตได้
แล้วก็ ใช่ค่ะ และอันนี้ก็คือใส่
แล้วปกติอย่างนี้นี่เราเราจะเป็นคู่หรือเราจะใส่ เท่าไหร่
ยังไงนะคะ
หมายถึงถ้าเผื่อเรา
เนี่ยค่ะ
ปกติใส่แค่ครึ่งเดียว หรือว่าใส่สาม
เนี่ยค่ะใส่สองชิ้นแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นผลไม้
สองชิ้น อ๋อ
เนี่ยค่ะผลไม้ก็คือวันนี้นุชมีให้แก้วมังกรแอปเปิลแล้วก็องุ่นใส่อย่างละสองก็ได้นะ
เยอะไป
เออมันเหลือที่เล็กนิดเดียว
เอาอย่างละชิ้นก็พอ
อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำเวลาเราจะเอาไปจัดเบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็องุ่น หรือว่าจัดให้ลูกก็ได้ นุชก็จัดให้สามีเดินทางอะไรเงี้ย
อืม
ใส่ผลไม้ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้แก้วมังกรค่ะก็คือเอาเอาตัวมังกรมันออก <laughs> ปีกมังกรมันออกล้างน้ำให้สะอาดแล้วเรามาหั่นเงี้ยมันสวย
แต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเปลือกออกมันจะเละแน่
อืม เละ
ใช่ไหม
มันก็เละแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาออกกันนะ
มันก็จะ อ๋อก็คือมันก็จะเหลือแต่ขาว
คือมันจะได้มันจะได้ทานเลยแต่พอเรามีติดมาเนี่ยเออมันสวยเนาะ
ๆมันก็จะสวยดี
อืม
เหมือนที่ ส้มต่างประเทศที่เขาชอบเอามาหั่นแล้วมีเปลือกติดมา
อ่าอ่าอ่า อ่า
คือเวลากินมันก็ไม่ได้ยากอะไรก็แค่ลอกออกมันก็กินได้ละอะไรเงี้ยเรามีมันก็สวยดีอะไรเงี้ยนะ
แต่ถ้าสมมติว่าเราเราไม่มีผลไม้เรามีแค่อันนี้
ก็ใส่สามอันเลย
ใส่สามอันก็รู้สึกเยอะไปเนาะใช่
สามสามอันก็คือเซตอีก
มูลค่ามันสูง
เนี่ยค่ะ
เซตหนึ่งใช่ไหมคะ
เยอะไป
ใช่ค่ะมันก็จะสำหรับบางคนเขาก็กินแบบหมด
อืม เอาละ
<laughs> กินเพลินอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ อ่ะทุกคนลองทำดูเลยค่ะ
อืม ลืมไปแล้ว
ลืมลืมแล้ว
บัว บัวทำไมดูพี่ expert
อ่ามันจะใส่นี้
แล้วกล่องอันนี้มีแบบ
ฝาสองอันเลย
แค่สองอันไหมคะ หรือว่าไซส์นี้ไซส์นี้เล็กสุดอื
ไม่มีไซส์นี้ ไซส์นี้เล็กสุดแล้ว
ม
ร้านกล่องนุชก็มีให้นะคะ ก็คือว่าถ้าจะซื้ออะร้านที่นุชซื้อประจำอะค่ะ
อ่า
ในใน Shopee ก็มีขายนะ
อืมบีบสวยเชียว
พยายามจับไอ้นี่ไว้นะคะ ฝามันเดี๋ยวมันบล็อกออกนะ
ก็
ผักไหมคะ
มะเขือเทศ
อ๋อมะเขือเทศมะเขือเทศฝั่งนู้นค่ะ
ใช่ไหมคะดู
อ้าว
มะเขือเทศ โอ้ซาชิมิ
ชิมิสวย
วางตรงกลาง
เราก็เกะกะกันแล้วกัน
ก็ผัก
ถามคุณนิดนะคะ
จ้า
ถ้าสมมติทำอันนี้ไปแล้วแล้วเราถ่ายรูปสวยงามที่นี่แล้วเอารูปไปรับออเดอร์ได้ไหมคะที่นี่
อ๋อได้ค่ะ
โอเค
คิดการไกลใช่ไหม
การแบบใช่เพราะว่าจะขายในหมู่บ้านแต่ว่าไม่รู้
อะไรต่อนะพี่
เต้ขอมีดอันนี้
ตื่นจะตื่นตีสองจะไหวไหมเนี่ย
อ๋ออยู่ทางนู้นไง
ตื่นตีสองไม่ไหว
อยู่ฝั่งที่พี่ติ๊กอ่ะ
เอ๊ะถ้าทำตอนเช้าอยู่ได้ได้ทั้งวันใช่ไหมคะ
มันอยู่ได้ภายในหนึ่งวันนะคะ
หนึ่งวัน
ใช่ค่ะ ต้องกินมะเขือเทศเนาะ
มะเขือ
อย่างนี้ได้ค่ะพี่
ก็ถ้ามันให้มันอยู่นานก็คือควรจะแช่ตู้เย็น
นี่ นี่ก็มีค่ะพี่
ใช่เป็นตู้ตู้ผักตู้ตู้แบบตู้เบเกอรี่
หรือว่า ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ถ้ามันอยู่นานนะ
ให้มันอยู่นะเหมือนกับว่าเราขายไม่หมดในหนึ่งวัน
คือเราขายทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันควรจะอยู่ในตู้แต่ถ้าทำส่งอ่ะ เราก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยเราส่งให้ลูกค้า ลูกค้าเขาจะทานตอนไหน คือมันอยู่ในห้องออฟฟิศเนี่ยอยู่ได้หนึ่งวัน ออฟฟิศที่มีแอร์นะคะ ตู้ห้าก็
ตั้งข้างนอกได้ใช่ไหมคะตั้งข้างนอกในห้องแอร์อย่างเงี้ย
ประกบเลยค่ะ ได้ค่ะได้เต้ขอถ้วยนี้ด้วย
ขอกล่อง แช่เย็น
ไม่ใช่เอามาแล้วไม่ใช่เลยเดี๋ยวมันเล็กไป
อยากได้อันใหญ่
นี่ค่ะ มีเยอะแยะเลยเอาข้างล่างก็ได้พูดเลยนะคะ
อะไรด้วยเลยนะคะ
โอเค
ผักอ่ะ
เสร็จแล้ว
พี่แหม่มเกิดอะไรขึ้นกับตรงนั้น
ชีสแล้วก็
มันปูด
มันพูดเหรอ อ๋อ มันติดกระเทียม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็แบบออกมาทีเดียว
มันก็เลยปูดออกมา
อ่าหยิบไปเลยค่ะ
ผักพอไหมคะหรือว่าต้องใส่
ใบเดียวก็พอแต่ว่าเนี่ยมันเป็นก้านนะคะ เด็ดก้านออก น้ำสเปรย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ไข่แฉะเกินอ่ะ ลดน้ำลงใส่น้อยๆ เหมือน ที่ตอนแรกใส่
มีความอยู่ ข้ามเลยค่ะ
เอาฝามือโขด แม่พี่ขอ
ชีส
อยู่
แล้วก็ accessory ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะนี่ค่ะใช่
accessory
เออ
เรียกอย่างเท่เลย
ผู้ช่วยผู้ช่วยเออ
ฟ้า
เรามาเท่ากันเลย มือเราก็จะแบบนี้
มือแล้วครับ
ข้างไหน
พี่ยังไม่ประกบก่อนนะคะคน
ต้องประกบก่อนเหรอ
ตอนนี้ประกบ
พี่ต้องเอาอันนี้ประกบเอออันนี้
ต้องต้องต้องอันนี้ประกบเข้ามาก่อน
อันนี้ประกบข้างนี้
ค่ะ
ใช่แล้วชีสพี่ต้องวาง
ชีส
แต่สลับกันไม่เป็นไรละพี่ก็ใส่ไปได้เลยมั้ง
อ๋อ ชีสต้องมามาอันนี้
ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วพี่พี่ก็เอาไข่วางนี้เหมือนกันแหละ
อ้าว
เออวะ
ลืมลืม
เพราะเดี๋ยวมันก็อยู่ on top
เออมันก็เท่าเท่ากันนะเนี่ยมัน
เนาะ มันไม่หมด ขอหน่อยนะ
ได้ค่ะ
พี่ต้องนี่มันลงไปด้วยเหรอคะอันนี้ค่ะพี่กดกดอันนี้ด้วยพี่ต้องเอาชีสลงก่อนเพราะอย่างนี้มันโอเค
พี่ไม่ใส่ซอสแล้วเหรอคะไม่ใส่ซอสกันใช่ไหม
ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วใช่ไหม
ค่ะพี่
เยอะไปไหมเนี่ย
เยอะไปก็มันก็จะบวมๆหน่อย
ก็คือแบบพอดีอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ หนึ่งถ้วยอ่ะกำลังดี
ใส่นะเนี่ย อ๋อแต่ชีสเราอยู่ข้างนี้ไปแล้ว
อ่ะพี่ก็ปรุงเลยค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะ
ทำไปก่อน
อยู่กันอย่างเงียบๆ
ฟังเพลงเป็นสมาธิอยู่
เรื่อยนะคะเรื่อยเอามือประคองไว้
ขอโทษครับ
แต่ถ้าเราทำบ่อยๆเราจะทำได้เร็วกว่า
ใช้พื้นที่เยอะไปหน่อย
ใช่ แน่นอนทำบ่อย
อันเขียงน่าจะดีกว่า ดีขอบคอ
นุ่มนิ่ม
นุ่มมาก อุ้ยทำไมมันรู้สึกสูงต่ำไม่เท่ากัน
มันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
ตามตามด้วยไม่ใช่
มันเป็นปกติแล้ว
เอ๊ะ
ค่อยๆเลื่อยนะคะเลื่อย แล้วก็ทำมีดระนาบเลยค่ะ เอามือประคองไว้
ผักมันไม่ค่อยยอมอยู่ด้วยกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมืออย่าจับแรงนะคะมือ ที่จับแรงก็คือว่ามันจะ ยุบ
หั่นเลยเหรอคะ
เวลาหันต้องตัดอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่ต้อง
มีดของพี่อยู่
อืม ต้ององศา องศายังไง เอาเรื่อง
ช่วยจีบอยู่ตรงนี้นะคะ หาสัญญาณ ตรงนี้ก่อนค่ะตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะ มีดเอียงๆเรื่อยไปค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วมือประคองสี่ด้านค่ะ ด้านนี้ด้วย มือแยกกันทำงานค่ะเป็นแมงมุม
ยังไงอะ
นี่ด้านนี้ด้านนี้หนึ่งข้าง
อย่างนี้เหรอ
ชี้มาทางด้าน
อ๋อ
กล่องได้ยังคะ
เวลาครูทำทำไมดูแล้วมันง่ายง่าย
เออตัดไม่เท่ากัน
ผักพี่โบนี่บางเบามาก
อยากรู้ว่ากลัวมัน
มันอ้าใช่ไหม
แม่
มือเราค่ะใช้พยายามใช้ทิชชู่แบบ เช็ดมือเพราะว่ามันเลอะ
หันไม่เท่ากัน
หัวกะโหลกค่ะ
ใส่เลย ไม่ต้องต้องตัดเลยต้องตัดตรงนี้
เราตัดเบี้ยว อ๋อตัดค่ะ
เราต้องไปฝึกตัดทำสี่เหลี่ยม
มือเราอาจจะเลอะเลอะหน่อยนะคะ
โอ้ยขอโทษค่ะ
แต่มันแบบมันมัน พอมันไปจับขนมปังแล้วมันก็
ดูน่าทานจัง
แล้ว
เละ
มัน
ทีนี้
หมดเลย
ไม่เท่ากัน
ไส้ทะลัก
มันไม่เท่ากัน
ไส้ทะลัก
น่าทาน
ไม่เป็นไร
ไส้ทะลัก
โอเคเหลืออีกกล่องหนึ่งเนาะ
อันนี้ปกติข้างนอกก็ขายกันเท่าไหร่คะถ้าเซตหนึ่ง
อ๋อลูกศิษย์นุชขายห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคือมีผลไม้ด้วย
เขาใส่สามชิ้นเลย
อ๋อสามชิ้น
สามชิ้นไม่มีผลไม้ อันนี้นุชทำเผื่อจัดเบรกไงคะ
แล้วถ้าสิบสามชิ้นห้าสิบบาทเวลาเราทำมันก็จะเหลือเศษชิ้นหนึ่ง
อ๋อ ก็ทำเยอะๆอะไรเงี้ย คือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะแบบ เรียงเป็นสองหรือเรียงเป็นสาม ค่ะ หนึ่งชิ้นเล็กหนึ่งชิ้นใหญ่
ห้าสิบบาทแล้วต้นทุนจะอยู่ที่เท่าไหร่
ต้นทุนอันนี้มีในชีตนะคะประมาณสามสิบสี่สิบบาททั้งหมดนะ
รวมกล่องอะไรแล้ว
ทั้งหมดอ่าไม่รวมกล่องค่ะ กล่องนี้เราเลือกได้เลย วันนี้นุชเลือกเป็นกล่องพรีเมียมให้
อืม
กล่องนี้ถ้าเป็นกล่องกระดาษคราฟเนี่ยราคาจะสูง แต่ถ้าเป็นกล่องพลาสติกบางๆอ่ะไม่แพง บาทสองบาท แต่ถ้ากระดาษคราฟนี่สี่ห้าบาท
อืม
แล้วแต่ว่าเราจะนำเสนอไปให้ใครเงี้ยเราก็เลือกกล่องตามนั้นเลย นะคะ มันเกยขึ้นมาใช่ไหม
แต่ถ้าส่ง แต่ถ้าส่งร้านกาแฟคงต้องใช้กระดาษไอ้พลาสติกใสเนาะ
ค่ะใช่ ถ้าเราอยากลดต้นทุนก็คือใช้พลาสติกใส ก็จะถูกหน่อย ถ้าทำแจกเงี้ยไม่ต้องใช้กล่องกระดาษค่ะ
ทำแจกพอ ทำแจก
คือเวลาที่เราทานแซนด์วิชคู่กับผลไม้เนี่ยคือมันแบบตัดกันเข้ากันมากนุชก็เลยแนะนำว่าเออถ้ามีผลไม้ไปด้วยเนี่ยมันจะแบบ
อื ม อ๋อ
ไส้ทะลัก
ตัดได้ดีมากเลยมัน
รู้แล้วเวลาเราบีบ
รสชาติมันตัดกัน
ซอส
อันนี้ผักมันอันนี้ไปเนาะ
เยอะไป
ฟูมาก
บีบซอส
ฟูไป ตรงเรา
เรียบร้อย โอเค เอาไปวางไว้ที่โต๊ะตัวเองเลยค่ะ
ต้องให้เป็นเส้นเล็กกว่านี้อีก
แล้วก็เคลียร์เขียงค่ะเดี๋ยวเราจะทำแซนด์วิช
ของเราบีบไป
ซอสซอสมะเขือเทศใช่ไหม
เกาหลีค่ะ
ใช่ค่ะก็ accessory นั่นแหละ
ต้องอยู่ตรงกลางเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยต้องอยู่ตรงริม
ต้องบีบเส้นเล็กไม่อยู่ตรงริมขอบขอบก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเห็นสีแล้วมันจะ
YouTube ใช่ไหม
คือเวลาจับเนี่ยมันเหมือนเราจะ
ไม่สวย เอ๊ะคุณนุชคะถ้า
ไม่ชิน
ถ้าเราไม่ใส่ผักเขียวอ่ะ
แบบมันบีบ
อืมค่ะ
เราไม่ใส่ผักเขียวตรงชั้นนั้นเราจะใส่อะไรมีแต่มะเขือเทศ
ใช่ไหม
ใช่
เส้นทะลัก
เดี๋ยวมะเขือเทศ
เหรอ อ๋อแล้วถ้า
สีเขียวนี่คือช่วยทำให้มันสวยใช่ไหมสีเขียวสีแดง
เหรอ แต่ถ้าเผื่อเราไม่ไม่ใส่มะเขือเทศเราใส่เป็นผักก็ได้เนอะ
ก็ได้ค่ะ มันแล้วแต่คนชอบค่ะ
หวานเลยเนาะ
ชูนาย
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ใช่ไหม
เล็กอันนี้ใหญ่อันนี้ทิ้ง
โอ้ยก็หั่นไม่เท่ากันนะโอ้โห
มันมันใช่ค่ะทิ้งเลย แล้วก็เช็ดมือตัวเองนะคะได้เอาแผ่น เช็ดเขียงเช็ดมือตัวเองนะคะ
มาแล้วก็เสร็จกันหมดแล้ว
โอ้ตอนหั่น
ไม่เป็นไร
หั่นสีนี่ยากเหมือนกันนะคะมันหั่นไม่เข้าอ่ะ
ยากค่ะ มันต้องเล็งนั่นแหละแบบแรกแล้วก็อืมอืมอืมอะไรเงี้ย
เออ แล้วเราก็เล็ง
บางทีนุชก็ไม่เท่า
งั้นเดี๋ยวเล็งใหม่
อ่า เก็บเขียง ทิ้งเศษขยะเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไลฟ์กันแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่คือการปิด
นะใส่เนื้อแป้ง